โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง X-RUNDER อีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ จะมาแบกแรงคนในทีมนะครับผมแต่ว่าผมก็จะเล่นสไนทั้งเกมนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะตายหรือว่าจะ ได้ที่หนึ่งมาดูกัน ผมว่าผมลงตรงนี้เลยแล้วกันนะ ว่าดูทรงถ้าลงไปด้านในอาจจะตายก่อน แล้วไม่มีสไนให้เล่นด้วยไง ตรงนี้เหมือนจะไม่มีคนนะครับ แต่เราเก็บปืนไอ้พวกนี้ไว้ยิงก่อนแล้วกัน ว่ายังไม่มีสไนนะครับ นี่ผมก็ทำช่อง TikTok อยู่นะครับ 2 ช่องเลยก็ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ช่อง X-RUNDER นะครับผม แต่เราก็เล่นปืนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนปืนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอสไน เจอแล้ว โอเค very good เลย ตก ไม่มีสไนเลยนะทุกคน เห็นอันเดียวเองอะ เดี๋ยวเราเก็บของไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าใจจริงผมอยากได้อันนี้นะ อยากได้ AW นะ เพราะ AW มันแรงนะทุกคน ไม่ใช่บาเลตอะ เวลายิงเจาะไอ้บอยอย่างเงี้ย แม่งยิงไม่เข้าเว้ย เราเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่เจอแล้วค่อยว่ากัน ฮะ ใครใต้บอ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ จนกว่าจะเจอสไนเนาะ โอ้ เป็นอันนี้นะทุกคน แต่จะไม่เอานะ เพราะแม่งไม่แรงนั่นเอง ฟาร์ม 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 ผมไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะทุกคน ไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่า เพราะผมมัวแต่ไปลง TikTok อย่างเดียวนะ มาดูกัน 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 ไปซื้อของก่อนดีกว่านะทุกคน เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย จะมีสไนขายหรือเปล่า มีแต่คาวอ่ะทุกคน ไม่เป็นไร ก็ซื้อไปแล้วก็อัพเอาแล้วกัน โอเค คาก็ได้นะคามันล็อกนะทุกคน เวล3มันล็อก เวล1เวล2ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกหรือเปล่า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปนานอาจจะตื่นตึงตื่นเต้วนิดนึง ไม่เจอคนเลยนะทุกคน ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วกัน ความรู้สึกผมนะคือแบบต้นเกมอ่ะเราไม่เจอคนใช่ป่ะเราไปเจอตอนสุดท้ายแล้วเราก็จะยิงไม่ได้นะทุกคน เราก็ต้องยิงไปตั้งแต่เริ่มเกมอ่ะ ตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ไม่งั้นเราคือแบบเราไม่ได้ใช้แล้วเรามาใช้ตอนต้นเกมอ่ะเราจะยิงไม่ค่อยโดนเว้ย ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเป็นเหมือนผมหรือเปล่า แต่ว่าผมเป็นประจำเลย เฮ้ยผมเดินเกมแล้วของผมอ่ะ เดี๋ยวเรา เอาไงกันดี ว่าเราจะ แคมป์ไม่แคมป์ไม่แคมป์ไม่แคมป์โอ้ระดับเราแล้วจะไปแคมป์ได้ไงใช่ปะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ฟาร์มยงฟาร์มยาไปก่อนนะครับ แล้วผมได้ยินเสียงรถไม่ใช่เครื่องบิน ผมไม่ใส่หูฟังนะครับเพราะว่าถ้าผมใส่หูฟังอ่ะเสียงมันจะไม่อยู่ เฮ้ยผมแหลกว่ะทุกคน
Resources here.
ผมแหลกว่ะ
Head there.
ผมจะไม่ใส่หูฟังนะ เหมือนที่ผมบอกเลย เฮ้ย เพื่อนโดนยิงตรงไหนอะ ตรงนี้หรอเจอละ ดาวหนึ่ง สวย เฮ้ยตาลาเพื่อนอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยแต่ว่าผมแหลกจัดเลย ผมแหลกจัดอันนี้ผมแหลกจัด ตาล่าเพื่อนซื้อมานะครับ ตาล่าอยู่ตรงนี้ ตาล่าจะหมดแล้วตาล่าจะหมดแล้ว มันเขาขี่รถมานะ หรือเปล่า เอามันไม่ใช่ตาล่ามันเป็นอ๋อร้านอ๋อ ผมไม่ค่อยเล่นแบบพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นแบบ พวก4 4 4 4อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อคาอีกกระบอกดีกว่าผมเล่นแต่คาดีกว่าเนาะ แต่สไนมันผมจะไม่รอด เอาเป็น AW ดีไหม ซื้อนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เฮ้ย เจอคน ดาวแล้วเหรอ ดาวแล้ว โอ้โหมันเดี๋ยวซื้อปืนซื้อของนะ ตอนนี้ผมก็ฝึกเล่นสไนอยู่นะครับก็อาจจะไม่ค่อยช่ำชองเท่าไหร่ อาจจะพอเล่นได้นะครับ เพราะว่าผมแหลกมากกระตุกมากเลยตอนนี้ อยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้คอมใหม่เหมือนกันนะ เอ้ยไม่ใช่อยากได้คอมใหม่ดิอยากได้คอมอ่ะ คือผมไม่มีคอมใช้นะครับ โทรศัพท์ก็โทรศัพท์กลางๆอ่ะ Oppo ที่แบบ พูดกับเพื่อนไม่ได้อะอัดคลิปตอนอัดคลิปมันพูดกับเพื่อนไม่ได้นะ ผมก็เงียบๆอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนปากเจ๋ว ก็ปล่อยเขาพูดไปนะครับเพราะผมพูดไม่ได้ นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแล้วนะเล่นแต่ Free Fire อย่างเดียวนะ แล้วก็ทำแต่ไฮไลท์อย่างเดียวเพราะปกติผมเล่นแต่ไฮไลท์ไม่ค่อยอยากดันแต้มเท่าไหร่ ผมไม่ชอบนะ ขี้เกียจหาปืนอ่ะเนี่ยต้องวิ่งหาปืนเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเล่น 4-4 อย่างเดียวอ่ะ มันซื้อปืนได้เลยไง อยากได้คาอีกกระบอกหนึ่งจัง เฮ้ยคนเอ๊ะตอนนี้นี่หว่าที่ผมยิง เฮ้ยเพื่อนโดน เอ้าเพื่อนโดนแล้วว่ะ โหชักช้าจัดอะ เจ็บ ดาว แต่ยาคลิปหาย โอเคเอ้ยฮะ โดนยิงหรือตก แค่นี้มันก็เลื่อนรถเหรอ เวอร์กันไปหรือเปล่าเวอร์กันไปวะ เพื่อนโดนว่ะ เฮ้ยหัวแตกเวอร์ เวอร์จัด เอาให้ผมหน่อย
Triple kill.
เฮ้ย
Quadra kill.
สวยเพื่อน แม็กซ์ไนผมจะหมดแล้วเอ้ย มา ชุบผมได้เปล่าเพื่อน เพื่อนน่าจะชุบผมได้นะ แต่เพื่อนดูทรงอะไม่ชุบนั่นเรียบร้อย
Help me.
อาจจะตายว่ะทุกคนโอ้แม่งแหลกอะ ยานอ้าง อุตส่าห์แบบโอ้ได้4 คิวแล้ว โอ้ซ้ายขวาเลยผมว่าทำไมโอ้ จุดไม่ดี เพื่อนชุบได้เปล่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ก็ฝากไปกดติดตามช่อง TikTok ผมหน่อยผมอยาก stream ใน TikTok มากนะ ทุกคน ฝากด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย